สวัสดีค่ะ เมย์ เทย์เลอร์ค่ะ ก็เผลอแป๊บเดียวโรงเรียนออนไลน์ May Academy ก็อายุครบรอบ 5 ปีเดือนหน้านะคะเมย์ก็เลยจัดโปรโมชั่นพิเศษสุด 50% คอร์สออนไลน์แล้วก็สินค้าดิจิตอลตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 10 เมษายนก็มีคอร์สออนไลน์ทั้งหมด 4 คอร์สด้วยกันนะคะ มีคอร์ส Affiliate Marketing 2.0 ก็เน้นโปรโมทสินค้า Low-Ticket สินค้าราคาถูก คอร์ส POD Masterclass คอร์ส Print On Demand คอร์ส Faceless YouTube ทำเงินไม่ต้องเอาหน้าเข้ากล้อง ทำเงินด้วย YouTube เดี๋ยวไม่ต้องเอาหน้าเข้ากล้อง คอร์ส Amazon SEO แล้วก็มีแพ็คตลาด มีแพ็ค300 ตลาดสนุกทำเงิน แล้วก็แพ็คเนื้อใน 100 ไฟล์ อีบุ๊ก2เล่ม อีบุ๊กเรียนไลน์ด้วยมือถือ แล้วก็อีบุ๊กเก็บเงินก่อนรวยกว่า ถ้าหากว่าคุณสนใจ ก็ ลิงก์จะอยู่ใน description คุณสามารถดาวน์โหลดไฟล์นี้ แล้วก็ถ้าหากว่าสนใจสินค้าไหนคอร์สไหนก็จะมีเนี่ยค่ะ คุณสามารถที่จะคลิกวิดีโอ ลิงก์ เป็นวิดีโอ แล้วก็ในวิดีโอก็อธิบายรายละเอียด ในแต่ละคอร์สว่ามีหัวข้อที่สอนอะไรบ้างอะค่ะ ก็ตรงนี้ค่ะ ก็เนี่ยค่ะที่มีคลิก ถ้ารู้สึกว่าอันนี้จะเป็น PDF ไฟล์ที่ก็จะเห็นหัวข้อที่สอนทั้งหมด แล้วก็เหมือนกันนะคะ สินค้าแต่ละรายการ ก็ อันนี้เดี๋ยวถ้าไม่หาตัวอย่าง ให้อ่านฟรี เดี๋ยวก็จะเพิ่มลิงก์นะคะสำหรับอีบุ๊ก2เล่มนี้ก็ ลดก็อย่าลืมว่าโปรโมชั่นสดๆลด 50% ก็จนถึงตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 10 เมษายนถ้าคุณสนใจโรงเรียนคอร์สออนไลน์หรือว่าซื้อสินค้าดิจิทัลช่วยติดต่อเมทางไลน์ด้วยค่ะ แล้วก็คุณสามารถชำระเงินได้ 2 ทางผ่านบัตรเครดิต หรือว่า internet banking โอนเงินออนไลน์โอนเงินผ่านธนาคาร ก็ช่วยติดต่อเมย์ด้วยค่ะ ทีนี้ ลิงก์ที่คลิกจะเป็นวิดีโอ เมื่อคลิกคุณคลิกดูวิดีโอแล้ว ก็ ใน description เนี่ย ก็ราคาอาจจะไม่ตรงกันก็ ยึดราคาถือว่าใช้ราคานี้เป็นหลักในไฟล์นี้ค่ะ ใน document ในไฟล์นี้ก็ใช้ราคานี้เป็นหลักนะคะ เพราะว่าถ้าคุณคลิกตรง description ใต้วิดีโอแต่ละคลิปเนี่ยราคาอาจ จะไม่ตรงกันก็ ประมาณนี้แล้วก็เดี๋ยวต้องขออนุญาตหาแป๊บหนึ่งว่ามีตัวอย่างให้ดาวน์โหลดลองทดลองอ่านไหมก็ถ้าหาเจอก็จะเพิ่มลิงก์ให้ ก็มีแค่นี้ค่ะวิดีโอคลิปนี้ก็สั้นๆ แล้วก็ได้ใจความสรุปก็คือโปรโมชั่นตั้งแต่วันนี้จนถึงที่ 10 เมษายนลด 50% คอร์สออนไลน์ 4 คอร์ส แล้วก็สินค้าดิจิตอลมีแพ็คเนื้อใน 2 ไฟล์เอาแพ็ค มีแพ็คเนื้อในแล้วก็แพ็คตลาด แล้วก็มีอีบุ๊ก2เล่ม ก็เนี่ยสามารถที่จะเช็คราคาได้ว่าราคาปกติเท่าไหร่เหลือเท่าไหร่ประหยัดเท่าไหร่ประมาณนี้ค่ะ ก็ลิงก์จะอยู่ใน description คุณสามารถที่จะดาวน์โหลดไฟล์นี้มาได้เลยถ้าหากว่าคุณดูวิดีโอหรือว่าเข้าไป ดูวิดีโอหรือว่าเช็คหัวข้อที่สอนเรายังหากว่ายังมีคำถามก็สามารถที่จะติดต่อเมย์ได้ทาง ไลน์เช่นกันนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะที่ติดตามไว้พรุ่งไหนในการสำหรับวันนี้ไม่ขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ